มันจะถ้าหนูไม่ออกหนูเป็นแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย สวยค่ะ อ่า กินอิ่มแล้ว เล่นกับพี่ๆดีกว่า ยายว่าไงสวยไหมคะ ยายว่าไง สวยไหม
นี่ดูผมด้วย
<laughs> ไหนลูกชายแม่
ผมก็หล่อ
<laughs> ทำไมทำให้เหมือนยักษ์เลยอ่ะ <laughs> ทำให้เหมือนยักษ์เลยอ่ะ
ผมคิ้วดกนะครับ
ขอให้ผมดกผมดำนะคะอันนี้ขอให้ผมดกผมดำนะครับอืมใช้สมุนไพรไทยเลยแหละ อัญชันจากสวนคุณย่า
อือหือ
ออร์แกนิกมากๆไหนดิ
กินอัญชันกินอัญชัน อื
อืม หอม
ม
โอเค พี่ๆดู พี่ๆดู เอาเข้ากล้อง เสร็จแล้วนะคะวันนี้แม่ก็จัดให้ตามสูตรเด็กทุกคน จะต้องทำแบบนี้ค่ะลูก แม่ก็ทำมาก่อน เนอะนะลูกนะอ่ะบายบ๊ายบายพี่ๆเดี๋ยวแม่ให้ไปนอน
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บกันจุ๊บกัน